สวัสดีครับ SC.CHANNEL นะครับ มาแล้วครับผม ก็วันนี้นำคลิปให้พี่ๆมารับชมตัว เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ นี่จะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับเนี่ยก็วันนี้โปรโมชั่นของคันนี้นะครับ ก็เป็นลูกค้าเกรด A นะครับของคูโบต้านะครับเนี่ยก็เกรด A ก็จะลดบาทห้าสิบนะครับ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ลดจากเกณฑ์ดาวปกตินะครับ ก็ปกติแล้วถ้าเป็นลูกค้าเกรด A เนี่ยก็สามารถเริ่มเข้าดาวได้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของสยามคูโบต้าลิสซิ่งก็จะอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับ นี่คือตัวเลขของสยามคูโบต้าลิสซิ่งนะครับ แล้วจริงๆตัวนี้มันก็มีเงินช่วยอยู่นะครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ นั่นคือมีเงินช่วยอยู่ แต่เหมือนลูกค้าที่จะออกเดือนนี้เนี่ย บางทีเราก็สามารถที่จะช่วยเพิ่มเติมให้อีกนะครับผม ก็เท่ากับว่าคันนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีเงินกลับบ้านให้ลูกค้าด้วยนะครับ หรือว่าลูกค้าจะเพิ่มเข้ามาในตัวรถเพื่อทำดาวต่อไปเลยก็ได้นะครับเนี่ย ก็ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ บวกจานเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ยี่สิบหก นิ้วนะครับ ลูกจานเป็นจานเจ็ดนะครับเนี่ย นี่ครับผม นี่ โก เอ็ม นะครับ ก็อาสารับเทสรถให้นะครับเนี่ย ก็ให้ทางพี่ๆรับชมนะครับผม ก็สามารถรับชมช่วงการเคลื่อนไหวแล้วก็สมรรถนะได้นะครับ ในเรื่องของความคล่องตัวของ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ ของคูโบต้านะครับเนี่ย ก็แปดเกียร์ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลังนะครับเนี่ย เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ มีเครื่องยนต์พัฒนาตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับผมหลังคาก็จะเปลี่ยนโฉมมาใหม่ด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็นำคลิปให้ทางพี่ๆดูนะครับ ว่าลูกค้าเกรด A ในเดือนนี้ ก็ออกรถไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเงินกลับบ้านได้ด้วยนะครับ จากเงื่อนไขการดาวน์นะครับ ก็โอเคครับผม SC.CHANNEL นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะครับ พี่ๆมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวไว้รับชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม